โอเคครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็นสู่กับช่วงน่าเศร้านะครับ วันนี้นะครับก็สุ่มหน้ากากหวาน V ทู ไปนะครับ ร้อยหกสิบโลแล้ว เอ้ยร้อยหกสิบลูกละเอ้ยหกสิบใบเออนั่นแหละร้อยหกสิบตัวดำแล้ว ไม่ได้สักตัวนะครับ ก็ได้มาเป็น วอสซินแมนกับโซนิกนะครับ จบแล้ว คือเราก็มีอีกสองโลแล้วเอ้ยอีกยี่สิบใบ แล้วก็ไปเติมเพิ่มมา อ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันตีเลยนะ ก็เกลืออีกแล้วครับก็ทัศนคติผมก็เกลือมาแล้ว ทำแบบน่าเศร้าเหลือเกิน ซื้อแพ็คนี้ไปเลยนะ <sighs> โนมขุดมากเลยฮะ ขอให้ได้ก่อนได้ไหมเนี่ยอีกสักตัวเนี่ยอีกแค่สองโลเนี่ย ปาบปาบปาบ สีม่วงหาไม่อยากถูกค่าแล้วก็ไอ้ อะไรวะราชาชนึกแบบ เอ็น อาร์ นั่นแหละ ปาบปาบอือหือ โอ้โหโอ้โหสีม่วง <laughs> ว่าเราเพิ่มจำนวนเร็วเกินไปดังนั้นเลยต้องเออไม่ต้องมา ได้หนึ่งแล้ว โอเคหมด <laughs> ไม่ได้ <laughs> จบแล้วมารับการันตีกันดีกว่า ฉันไม่ได้เป็นคนใจอ่อนขนาดนั้นครับผม อือหือกว่าจะได้มา ทำเอา ไมค์ผมหมดเลย เดี๋ยวรอคลิปฟูมอมนะฮะบอกจะใส่เทคนิคอ่ะผมจะใช้คีย์นอแทนเป็นอ่า อัศวินขับเคลื่อนผมจะไม่สุ่มนะ ตัวเมนหลักคือคีนอส ไปเดี๋ยวเราไปมั่นหน้ากากหวานกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเริ่มต้นที่เลเวลกันเลยนะ ครับ อัพรัวๆ ครับ เอาแบบรวดเร็วฮะ ไปจะเวลห้าสิบห้าสิบห้าแล้วห้าหกแล้วโอเค เรื่อยๆฮะ ปาบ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  กรอบโม่งหมวกซี ไปกรอบทองนะฮะ กรอบทองหมวกหนึ่ง กรอบทองหมวกสอง กรอบทองหมวกสาม แล้วก็ไปที่กรอบทองหมวกสี่ อีกนิดเดียวฮะ แล้วก็ไปที่กรอบทองหมวกห้าเลยอ่าแล้วเรามาขึ้นสู่กรอบแดงกันดีกว่า นี่เรียบร้อย ไปเต็มแล้ว โอเคฮะกรอบแนวที่เรียบร้อยกลับไปกันต่อที่ skill นะ skill น่าจะไม่พอนะเดี๋ยวเราค่อยซื้อไปเรื่อยๆแล้วกัน ครับ โอเคเดี๋ยวไปกดขีดกันก่อนนะ อัพดาวไป ก็เอาไว้แค่สองดาวนะเดี๋ยวไอ้สามดาวเดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มทีหลังกัน งั้นเดี๋ยวผมจะใส่เป็นอุปกรณ์กับการ์ด buff ไปเลยแล้วกัน อ่าอยู่ที่หน้ากากหวานหน้ากากหวานอยู่ไหนโอเคนี่ ตัวที่โคตรเกลือ น่าเศร้าจริงๆ ครับ เดี๋ยวทักษะผมก็เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มทีหลังนะเดี๋ยวผมใส่อุปกรณ์ให้เต็มเลย อ่าความเร็วโอเคนี่ ครับความเร็ว โอเคเดี๋ยวใส่เป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ไปต่อที่ไมโครโฟนนะ ครับ โอเคฮะ แล้วก็อัพอันให้เต็มไปเลยดีกว่า ครับครับ โอเคไหมฮะเรียบร้อยไปเลย อ่ะสำหรับก็ประมาณนี้ก่อนนะ ก็พลังอยู่ที่ล้านสอง นี่ไงมีสัญลักษณ์โคตรเท่เลย โอเคฮะเดี๋ยวขอไปกันก่อนแค่นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ